ห้ามทำมือ
ทำไมต้องเป็นซ้าย
เช็ดฝ่าเท้าก่อนหลังเท้าก่อน
ทำไมเราต้องเริ่มซ้าย
ใช่ค่ะเริ่มซ้ายก่อน
มันมีในความคิดเห็น
อะ
ทำไมถึงต้องเริ่มซ้าย
มันอยู่ด้านเดียวกับหัวใจ เสร็จแล้วให้เช็ดที่ส้นเท้า เสร็จแล้ววางค่ะเอาชิ้นหนึ่งเช็ดหลังเท้าก่อน
อ่ะอันนี้
มองไม่เห็น
ใช้ได้ไหม เออ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นักเรีย
เอาวอ
จับขาลูกค้าไขว้กันแล้วกดให้แค่พอตึงๆนะคะนับ1 ถึง 10ในใจ
ที่หนึ่งวอ
สลับข้างค่ะขวาทับซ้ายซ้ายทับขวาก่อนก็ได้นะคะอะไรก่อนก็ได้ ถ้าวอร์ม เสร็จแล้วดันหนึ่ง นิ้วเท้าขึ้น
ที่สอง
เสร็จแล้วกดงุ้มลง เสร็จแล้วถามลูกค้าไม่ทราบ คุณพี่แพ้ยาหม่องหรือเปล่าคะ ถ้าบางคนแพ้เราก็อาจจะไปใช้เป็นโลชั่นหรืออย่างอื่นนะคะ คือเราทานิดหน่อยพอเพื่อว่า ให้มันลื่น เรียนแต้มที่หลังเท้า เพราะเราจะนวดถึงหลังเท้าก่อน เนี่ยเราก็นวดไปค่ะหลังเท้า
สี่ครึ่งหลังเท้า อันนี้คือตามร่องนิ้วป่ะครับ
เสร็จแล้วก็ วนตะตุ่ม
อืม
วนสัก10 รอบเราก็นับไป เสร็จแล้วก็วนด้านนอก นะคะมือด้านในถ้าเราจะวนด้านในมือในดันออกมือนอกวน พอเราจะวนด้านนอกมือนอกดันมือในวน เราไม่ทำอย่างนี้นะคะเพราะมันไม่ถนัดเห็นไหม ให้เราคว่ำมือไป ครบ10 รอบสุดแล้วเราก็ค่อยมาทำขาอีกข้างนึง นวดหลังเท้าก่อนเนี่ยรูดไปตามร่องเนี่ย แล้วก็วนตะตุ่ม
หลับแล้วอ่ะ <laughs>
แต่แล้วเราจะไปนั่งด้านขวาเพื่อเราจะนวดขาซ้ายก่อนนะคะเราก็ไปนั่งคุกเข่าด้านขวา จับขาลูกค้า งอเป็นเบอร์4ลักษณะนี้เนี่ยขาเขาไม่เด้งมาก หรือว่าไม่ตึงแต่ถ้าเกิดขาเขาขอหมอนใบเล็กให้คุณ ถ้าลูกค้าขาตึงนะคะให้นักเรียนเอาหมอนรอง เพื่อเวลามันกดแล้วมันจะได้ไม่นี่เกินไป เราจะนวดที่ฝ่าเท้าก่อนนะคะมี3แนวแนวนิ้วโป้งแนวนิ้วกลางแนวนิ้วก้อยกดค่ะ ยกก้น มาแขนตึงนะคะไป เสร็จแล้วเรากลับมานั่งส้นไปครั้งที่2 3จุดพอ3เห็นไหมคะ3จุดไปกลับ ช้าๆให้เนี่ยกดแล้วหายใจเข้าออกแล้วปล่อย นักเรียนคงไม่ <laughs> นะกดหายใจเข้า ปล่อย กด ปล่อยไปแนวนิ้วก้อย เส้นที่3นะ อย่าให้โยกตัวอย่างนี้นะคะเพื่อเราจะทิ้งแรงทิ้งน้ำหนัก สมมติถ้าครูไม่โยกอ่ะครูกดอย่างเงี้ย แรงมีแรงไหม น้อยใช่ไหมคะแต่ถ้าเรายกขึ้นมาอย่างเงี้ย แรงจะใช้แรงจากตัว โดยที่ถ้าเราเป็นคนตัวเล็กเนี่ยเรายิ่งโถมเงี้ยจะใช้น้ำหนักตัว เราไม่ได้ใช้แรงนิ้วกดถ้าเธอไม่ยกก้นเนี่ยเธอจะใช้แรงนิ้วเนี่ยใช้แรงนิ้วบีบแต่ถ้าเรายกเนี่ยเราทิ้งเจ็บเราใช้น้ำหนักตัวเรา พอเรานวดครบ3แนวเสร็จปุ๊บเราจะนวดขาด้านในนี่คือขาด้านในขาด้านในมี2เส้น ชิดกระดูกหน้าแข้งครูขออนุญาตเปิดนะ นี่คือเนี่ยกระดูกหน้าแข้ง ไหมตรงเนี้ย เนี่ยกระดูกหน้าแข้ง
เออเออลอง
เนี่ยเห็นไหม
ลอง
แต่เราจะกดใกล้ๆกับกระดูกหน้าแข้ง
อ่า
เนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้ถ้ากดตรงเนี้ยไม่ข้างๆมันจะไม่เจ็บแต่ถ้าครูไปกดที่กระดูกอ่ะมันจะเจ็บ
อ่า
เนี่ยให้กดใกล้ๆนี่คือเส้นที่1ชิดกระดูกนะคะเส้นที่2คือเส้นนี้ เอ็นร้อยหวาย นักเรียนต้องจำชื่อด้วยนะบางทีเรานวดไปเงี้ยลูกค้าถาม ไม่ทราบหมอนวดเส้นอะไรพี่ไม่ต้องรู้หรอกหนูนวดเลย
เส้นสอง เส้นสอง
เรานวด
เส้นหนึ่งเส้นสอง
เส้นแรกนะคะชิดกระดูกหน้าแข้งกดไปค่ะพี่เคยนวดป่ะ ฮะ
บ่อย
บ่อยใช่ไหม
เคยโดนนวดบ่อย
บ่อย เนี่ยกดไปค่ะค่อยๆไปประมาณ4จุดพอ
มีนะ เส้นเลย
ชอบไหม ชอบ
ไปร้านนวดเป็น
เสร็จแล้วขึ้นไปค่ะตาม
ร้านไหนเนี่ยร้านที่ไปอยู่ โอ้โหไปบางกะปิ
ไปเรื่อยๆค่ะเนี่ย เราก็แบ่งสักประมาณ4จุดค่อยๆโน้ม เขาจะรู้สึกเจ็บแต่ไม่ถึงกับทนไม่ได้ เนี่ยเราก็ค่อยทิ้งแรง
อันนี้ตรงกลางเหรอ
ตรงนี้ตรงนี้ จะซ้อนนิ้วก็ได้หรือจะต่อนิ้วอย่างนี้ก็ได้ได้ทั้งนั้น แต่ถ้าซ้อนนิ้วมันก็อาจจะลงลึกหน่อย ไปช้า
ไป
ๆไปแล้วกลับ
ไปยาว
ใช่ค่ะขึ้นแล้วก็ลง ครบแล้วเส้นแรกครบแล้วนะคะชิดกระดูกเส้นที่2เอ็นร้อยหวายก็คือตรงนี้ กดเข้าไปก่อนนะคะให้เรียนกดเข้าไปกดแล้วงัดปิ้นมันขึ้นเนี่ย เห็นไหมปิ้นมันขึ้น ไปกดงัด กดเข้าไปแล้วงัดขึ้น กดเข้าไปแล้วงัดขึ้น เนี่ยกดแล้วค่อยงัดขึ้น นะคะ4นิ้วครูไม่ได้บีบนะไม่ใช่เราไปบีบอย่างนี้นะ ใช้แต่นิ้วโป้งกดเข้าไปก่อนแล้วงัดมันขึ้น
เน้นนิ้วโป้ง
เน้นนิ้วโป้งค่ะ
อ่า
กดขึ้นกดแล้วงัด กดงัด
เกิน4 นาทีอะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วไปทิ้งน้ำหนักไปค่ะช้า
เอาอุ้งมือเหรอครับ
ๆใช่ใช้อุ้งมือค่ะเห็นไหมคะ3จุด กับ
จริง
เนี่ย
ครับ
ใช่เนี่ยเราคลายเนี่ยค่อยๆค่อยๆกดไม่ใช่ มันไม่สบาย เนี่ยทิ้ง คลายด้านบนเสร็จ
ยก ยก
เราจะไปคลายขาท่อนล่างให้ใช้ส้นมือกดกล้ามเนื้อน่องไม่ให้กดอย่างนี้เพราะเราจะไปกดถูกกระดูกเขานะคะให้หงายมือกด กล้ามเนื้อน่องไล่ไปค่ะ ลงแล้วขึ้น ขึ้นนะคะเสร็จแล้วก็ลง ครบ3รอบแล้วนะคะจากเราคลายด้านในเสร็จครูบอกมันมีทำในก็ต้องมีทำนอกให้เรียนจับขาลูกค้าตรง มือด้านล่างนี่คือมือล่างนะคะ ดันปลายเท้าเข้ากดคลายขาด้านนอก กด เว้นหัวเข่านะคะข้ามกด ตรงนี้เนี่ย ครูให้กดตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เห็นไหมคะนี่มันเป็นกระดูกหน้าแข้งเราจะไม่กดอย่างนี้เราจะกดข้างๆเห็นไหม เนี่ยกดตรงนี้ค่ะข้างๆไล่ไปค่ะ เสร็จแล้วขึ้นมาใหม่ค่ะรอบที่2ไปช้าๆเนี่ย
แข้ง
ลงมารอบสุดท้ายรอบที่3
เยอะ
เสร็จเรียบร้อยเราทำขานี้เห็นไหมคะทำด้านในด้านนอกเสร็จแล้วเราจะมาทำขาที่ติดกับตัวเราโดยให้นักเรียนจับขาลูกค้าไว้ที่ตัก เอาวางไว้นะคะแล้วก็นวด4ร่องเนี่ย นะคะร่องนิ้วโป้งนิ้วก้อยนิ้วกลางนิ้วนางกดค่ะร่องนิ้วโป้งนิ้วก้อย นวดขึ้นไปเนี่ย นวดเป็นคู่โป้งก้อย
โป้งก้อยนางชี้เหรอ
นางนิ้วนางนิ้วกลาง
นางกลาง
ร่องนิ้วนาง
แล้วนิ้วชี้ไปไหนอะ
เนี่ยนิ้วนางกับนิ้วกลางเอาก็นี่โป้ง <laughs> นิ้วนาง โป้งก้อยกูให้จับโป้งก้อยกลางนางนะ
แซวแซว แซว
มีกลางชี้
<laughs>
เราก็นวดไปเนี่ย นวดไปโอเคครบแล้ว4ร่องเสร็จปุ๊บให้มือจับส้นเท้าหมุนข้อเท้า ไป3เราก็ได้พักผลงานเห็นไหมไป3นะคะหมุนกลับ3กดลง งัดขึ้นพร้อมกับตั้งเข่าเราเนี่ย ฉีก4นิ้วเนี่ยจิก โน้มตัวเห็นไหมคะครูโน้มตัวถ้านักเรียนไม่โน้มตัวจะใช้แรงจากมือ แต่ถ้าโน้มครูจะได้แรงจากน้ำหนักครูเนี่ยทิ้งไป
แขนตึง
ใช่แขนตึงทิ้งน้ำหนักไป แบบนี้
ผมจะไปอยู่ที่ลูกค้าไหมอ่ะ
ไม่ต้องลงไปนอนคู่กันนะคะ
เพราะว่าแขนผมยาวมากเลย
จะเห็นลูกค้าเป็นหนุ่มลงไปนอนคู่กันเลย
เดี๋ยวต้องรอดู
แขนผมยาวมากเลยอ่ะ
ยาว
เสร็จแล้วก็เอามือดันไปค่ะเอาแล้วทุบ3ครั้ง
อืม
ตะกี้ขาด้านในมีกี่เส้นคะ
สองเส้น
มีเส้นอะไรคะ
อ่ะ
เส้นข้างกระดูกหน้าแข้งกับ
เส้น ชิด
ชิดกระดูก
ข้าง
เอ็นร้อยหวาย
กับ
ชี้ให้ดู
กับเอ็นร้อยหวาย
ขาด้านในมี2เส้นมีชิดกระดูกกับร้อยหวายขาด้านนอกมี3เส้น
ด้านนอกมีสามเส้น
เดี๋ยวครูขออนุญาตนะ ขาด้านนอกมี3เส้นนะคะเห็นไหมคะนี่คือกระดูกหน้าแข้งเนี่ยเส้นเนี้ยเนี่ยที่มันนูนๆเนี่ยนี่คือเส้นที่1
ชิดกระดูก
นี่เส้นที่1นะคะเนี่ยชิดกระดูกเส้นที่2ห่างจากเส้นนี้1นิ้วมือนิ้วอย่างนี้นะนิ้วขวางนะไม่ใช่นิ้วอย่างนี้นะ
อ๋อ
นิ้วขวางนะคะนี่นิ้วขวางอย่างนี้ เส้นที่2อยู่นี้เห็นไหม เส้นที่3ก็ห่างจากนี้1นิ้วมือมันจะอยู่แนวเสมอตะตุ่มพอดี
อืม
เส้นแรกนะคะเส้นที่1สมมตินักเรียนกลัวว่ามันจะหลงเราก็อาจจะลู่เต้ตรงนี้มา เพื่อเราจะได้รู้เส้นที่1เราก็กด ยกก้น ลงก้น
สามเส้น อ๋อ
ขึ้นแล้วลงค่ะ หัวเข่าเราไม่กดนะคะนี่ผ่านหัวเข่าปุ๊บ ขึ้นมาด้านบนมันจะอยู่หน้าขาพอดีเส้นนี้เนี่ยพอขึ้นมาเส้นที่1มันจะอยู่ตรงหน้าขาตรงกลางเลยให้เรียนหงายมือตะกี้เราคว่ำมือถูกไหมแต่ถ้าเรามาแหย่คว่ำมืออย่างเงี้ย เดี๋ยวพี่นกก็จะนอนยิ้มอยู่คนเดียว <laughs> ให้เอามือออกเพื่อความสุภาพ กดอย่างนี้ค่ะแขนตึง4จุดเหมือนเดิม ยกตัวขึ้น ไป มือไปทางไหนขาตามนะคะ
เจ็บไหมอ่ะ
เห็นไหมพี่
อืม อารมณ์แบบไม่คารันอ่ะ
เสร็จแล้วลงมาเหมือนเดิมค่ะคว่ำมือเส้นแรก เส้นหน้าแข้งเนี่ยสบาย เนี่ยเรานวดไปช้าๆเราไม่ต้องรีบ เห็นไหมคะครูยกก้นตลอดนะเวลานั้นแล้วก็กลับ เส้นที่1จบแล้วเส้นที่2กับเส้นที่3มันจะอยู่ด้านข้างเราจะไม่ยกก้นเราจะนั่งทับส้นลง เพราะว่าถ้าเรายกอ่ะมันจะไม่ถูกมันกลายเป็นอย่างนี้มันไม่โดนเพราะมันต้องดันอยู่ตรงนี้หายไหม1ตรงนี้2จะอยู่ตรงนี้
อืม อืมอืม
กดกระเบงแขนตึง ดันไป เบง แขนตึง ขึ้นด้านบน ถ้าเรากลัวจะไปสแครชแผ่นเนาะเราก็นิ้วหลบมา
สแคน
เอาที่ยิ่งเป็นผู้ชายเราก็ต้องยิ่งระวังนะคะเราก็เอียงมาอย่างนี้แต่นิ้วก็ยังอยู่เหมือนเดิม
อ่า
เราก็ขยับเอียงมาอีกนะคะ
เส้นสอง
เส้นสอง เส้นที่สามก็คือแนวเสมอตะตุ่มเนี่ยแนวเสมอตะตุ่มเลยเอาปรากฏไป
มันจะโดนกระดูกไหมครับ
ไม่โดน
อันนี้งัดขึ้นแบบ
กดเฉยๆก็ได้ค่ะไม่ต้องนะ ยกเว้นในเส้นเอ็นร้อยหวายอย่างนี้เนาะ
สามเส้นนั้นไหนเจ็บสุด อันเนี้ยเหรอ อันที่สาม อันที่สามเจ็บสุด
มันเจ็บแต่ว่ามันทนได้
แต่ลูกค้าบางคน
เรานวดครบสามเส้นเสร็จแล้วเราต้องคลายนวดเส้นทุกครั้งต้องคลายนะคะจับขาลูกค้าตั้งขึ้นค่ะ เอาหมอนเสียบ เนี่ยเพื่อเราจะคลายขาด้านนอก มือล่างจับหัวเข่ามือบนเป็นคนคลาย นะครูที่น้ำหนักตัวครูไม่ได้ออกแรงกดเลยเห็นไหมครูใช้น้ำหนักตัวเป็นคนออกแรงเนี่ย
สามจุด
สามจุด ขึ้นไปมือนี้ไม่ได้ออกแรงกดนะคะออกแต่มือนี้ ขึ้นลงสามรอบ
หัวแล้วก็
เสร็จแล้วกดคลายขาด้านล่าง อันนี้เราใช้อย่างนี้ได้ไม่ต้องตัดมือ
นะ
นี่หรอก
แรงว่าหลังตึง นั่นแหละ ไม่ได้ปวดหลังเลย
นวดครบสามรอบแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราคลายขาด้านนอกต้องมีทำนอกต้องมี
ใน
ทำในเมื่อกี้ขานู้นเราทำในก็มีทำนอกเหมือนกัน แล้วหมอระวังฝั่งนี้ ให้ลูกค้าแบะออก
ก็คือสลับกัน
เราจะคลายขาด้านในด้วยท่าผีเสื้อ นี้เรียกท่าผีเสื้อนะคะกดคลาย รอบที่หนึ่งรอบที่สอง คลายท่อนบนเสร็จเราก็ไปคลายใช้ส้นมือกดกล้ามเนื้อน่อง ท่อนล่าง กดให้มาถึงฝ่าเท้านะคะ รอบที่สอง รอบที่สาม เราคลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูลักษณะขามันงอเป็นอะไรคะเป็นเบอร์อะไร
สี่
เบอร์สี่ขามันงอเป็นเลขสี่เนี่ยเพื่อให้เราถีบสี่ให้นักเรียนก็เอาหมอนออก เราก็นั่งลงเนี่ย ตั้งให้เพียงอยู่แล้วลักษณะ45องศา จะล็อกก็อย่างนี้ก็ได้นะ เอาเนี่ย
อ้าวเกี่ยว
ล็อกไว้อย่างนี้เกี่ยวไว้อย่างนี้ก็ได้ถ้านักเรียนเอาเท้าเกี่ยว อย่างนี้ก็ถีบไล่ตั้งแต่ใต้ข้อพับเข่าเข้าไปหาด้านใน แล้วก็ถีบไปค่ะถีบ ตึงแล้วค่อย ถีบแล้วค่อยดันแล้วค่อยงัดขึ้น
นัดด้วย
งัดด้วย ถีบ
เอาตรงนี้
ใช่
ตรงส้น
แบบนี้ ไล่เข้าไป แต่ครูชอบล็อกอย่างนี้ เนี่ยพอล็อกไว้ตรงข้อมาเข่า ก็ได้มันมีได้หลายอย่างอันเนี้ยครูชอบล็อกอย่างนี้
ลูกค้าชอบ
ถ้าชอบทุกแบบ
ลูกค้าไม่รู้เรื่อง
ความ
ค้าก็บอก ยายอยู่แล้ว ลูกค้าไม่รู้ว่าแต่
ลูกค้าจำท่าได้เนี่ยลูกค้า
อ้าวลูกค้าเขามาบ่อยเขารู้นะ เขารู้นะ
ใช่ถ้าคนนวด
ใช่ก็คนที่นวดบ่อยเนี่ยเขารู้เลยเนี่ยเวลาถีบเนี่ยถีบเนิบๆไม่ใช่
อย่างเงี้ยค่ะ
เราเนี่ย
นั่นแหละ
ย้ำไปเนี่ยเนิบๆแล้วก็ยืดให้เส้นมันตึงให้เส้นมันที่ตึงจะได้หย่อน
เส้น
ถีบไปกลับสัก 3-4 รอบได้ อันนี้เราเรียกถีบสี่ถีบสี่เสร็จปุ๊บจับขาลูกค้าตั้งขึ้นค่ะ เรานั่งให้ตรงกับเขา ขาในจิกก้นตะกี้เราใช้ขาไหนขาไหนทำงาน
ขาใน
ขานอก นอกสิ
เอาขานอก
ตะกี้เราใช้ขาในทำงาน
ไม่ต้องผมสับสน
ตะกี้เราใช้ขาในทำงานแต่เนี้ยเราจะใช้ขานอกทำงานขาในจิกก้นเนี่ยจิกไปที่ก้นนะคะขานอกทำงานเนี่ยจิกไป
ขาใน ในจิกก้น จิกลงเหรอ
เนี่ย จิกไปตรงก้นนี้
ดัน
อย่าไปเหยียบตรงกลางนะ
เหยียบเกียร์เหยียบคันเร่ง
ไม่ใช่เหยียบคันเร่งนะขานอก
ไอเหยียบเบรกอันนี้เหยียบ
ตั้งไว้ตรงไอ้ใต้ข้อพับเข่าเขานะคะ มือหนึ่งจับที่ข้อเท้ามือหนึ่งจับปลายเท้าถีบให้ตึงแล้วดึง ปล่อย ตึงดึงปล่อย ตึงดึง ปล่อย เนี่ยเห็นไหมขาในเนี่ยเราจิกไว้เรางอแต่ขานอกเราทำงานต้องตึง ตึง ตึงดึงเห็นไหมคะปูถีบให้ตึงดึง เสร็จแล้วเอาขานอกออกขาในจิกไว้ ดันเขาโยกมาถูกซ้ายขวา สะบัดบล็อก
ขามันไม่ลง
ไม่หลุดค่ะ เสร็จแล้วตั้งเข่าค่ะ ตั้งเข่าลูกค้า เอาหมอนวางไว้ ให้นั่งทับไว้นะคะเพราะเผื่อลูกค้าเป็นผู้ชายถ้าเกิดเราไม่เอาหมอนทับเกิดเราไปอย่างเงี้ย
กระโดด
เดี๋ยวเขาเขี่ย เราก็ต้องป้องกันตัวเอง นั่งทับไว้สาวน่องค่ะสาวจะสาวทีละมือก็ได้เนี่ย เจ็บไหมพี่ แต่ถ้าคนเจ็บให้บางคนไม่เจ็บเนี้ยก็สาวอย่างนี้ได้
อันนี้คือเอว
ใช่ทีละมือ
มือเดียว
สาวมือเดียวหรือเนี่ยเราก็จะเปลี่ยน
อันนี้สาว
หรือจะสาวเป็นคู่อย่างนี้ก็ได้เนี่ยสลับซ้ายขวา
อันนี้สาวได้สาวเอา
สาวได้สาว สาวเพื่อสาวน่อง เอาน่องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ค่อยประสานมือเดี๋ยวดูนะประสานมือเนี่ยบีบน่องแล้วดึงไปหาตัวเขา
ดึงมาหาตัวเขา
ดึงลงดึงไปหาตัวเขาเนี่ย
อ๋อ
ดึงไปหาตัวเขานะคะเราทำด้านล่างเสร็จเราก็ต้องทำเราทำด้านหลังเท้าก็ต้องทำด้านหน้ามือในจับหัวเข่ามือนอกกดชิดกระดูกหน้าแข้ง ร่องนี้
เส้นหนึ่งเหรอคะ
เส้นหนึ่งค่ะเส้นแรก กดไล่ขึ้นไล่ลง
ยาวเลยนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยไปทำขาท่อนบน ฉีกหน้าขาเนี่ย ฉีกซ้ายขวา ใช่อยู่ตรงกลางเลยค่ะ
เอานิ้วจิกหน่อย
มันจะมีเส้นอย่างเนี้ยเนี่ยพี่รู้สึกใช่ไหม จะกึกกึก เนี่ยฉีกไล่ขึ้นไล่ลง เสร็จแล้วค่อยประสานมือคลึง เบาๆแล้วดึงเข้ามาหาตัวเรา คลึง
คลึงแล้วก็โกย
ใช่ โอเคเหลือด้านล่างนี้ให้นักเรียนเอานิ้วโป้งสอดจากสอดใต้ข้อพับเข่านะคะกดเข้าไปเส้นเอ็นร้อยหวายกดแล้วปิ้นมัน เส้น อันนี้ลงประมาณ 60% พอไม่ต้องลงไปลึก กดลงแล้วขึ้น เดี๋ยวพี่นาก็จะยิ้มอยู่คนเดียวอีก ทำทั้งสองข้างนะคะด้านนี้ก็เอานิ้วโป้งแหย่เข้าไปกดปิ้น เอางัดออก อันนี้ลงถึงก้นย้อยได้
ใช้นวดผมไว้เป็นไร ขายาว
ขายาว เราทำครบแล้วตอนนี้เราจะเปิดประตูลมวางขาลูกค้านอนลงค่ะ ให้เรียนวางมือจะอยู่ตรง หัวตะข้างเนี่ยแล้วมันจะกดมันจะโดนเส้นเลือดใหญ่พอดีอ่ะ ค่อยเอามือในมือนี้คือมือในวางก่อนนะคะ แต่แล้วมือนอกซ้อน กดทับเข้าไปนับ1 ถึง 45
มี ผู้คนนั้นมาก หายใจ
45ไง
หายใจเลย
45 วิ
45 วิ
45ไง อันนี้อัลไซเมอร์ไม่ได้นะ
ครบ 45แล้วค่อยๆปล่อย
เดี๋ยวนับใหม่
ค่อยๆถอนขึ้นเบาๆนะคะ ร้อนเปล่าพี่ร้อนไปถึงไหน ถึงเท้าเลย เนี่ยมันจะวิ่งยาวมาเลยร้อนเสร็จแล้วเราก็จับขาลูกค้าตรง กดคลาย เน้นหัวเข่าไม่กดนะคะคลาย ครบ แล้วค่อยทำขาข้างหนึ่ง หรือจับคู่ครูจะบอกทีละ step แล้วนักเรียนก็ทำตาม